ดร.วีระพงศ์ เดชบุญ เกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2503 เป็นบุตรของครูพันเดชบุญ ครูโรงเรียนบ้านกระโสบ และคุณแม่อาวรเดชบุญ มีพี่น้อง 4 คนคือ 1. ดร.วีระพงศ์ เดชบุญ ตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี 2. นายพีรพล เดชบุญ ตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอน้ำยืน 3. นายธีรเดช เดชบุญ ผู้อำนวยการสำนักงานกฎหมายและคดี สำนักปลัดกรุงเทพมหานคร 4. นายนิมิต เดชบุญ รับราชการที่โรงเรียนอุบลราชธานีศรีวนาลัย ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2514 สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านกระโสบ ปีพุทธศักราช 2517 สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนปทุมวิทยากร ปีพุทธศักราช 2520 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอเนกวิทยา ปีพุทธศักราช 2522 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ปกศ. วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2524 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม กรมการฝึกหัดครูกระทรวงศึกษาธิการ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี พุทธศักราช 2527 วุฒิการศึกษา การศึกษาศาสตร์บัณฑิต สังคมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2538 วุฒิการศึกษา รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต บริหารรัฐกิจ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช 2544 วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช 2547 วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต การวัดและประเมินผลการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช 2552 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท วุฒิการศึกษา ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ศึกษาศาสตร์การสอน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พุทธศักราช 2557 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2522 ดำรงตำแหน่ง ครูหนึ่ง โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2527 ดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2533 ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอ กิ่งอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร พุทธศักราช 2537 ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2537 ดำรงตำแหน่ง ศึกษาธิการอำเภอ กิ่งอำเภอนาเยีย รักษาการจังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2538 ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการอำเภอ กิ่งอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2539 ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร พุทธศักราช 2542 ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการอำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2543 ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 พุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 2 พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 พุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 พุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 7 พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 พุทธศักราช 2560 ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2562 ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี การศึกษาดูงานต่างประเทศ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สาธารณรัฐประชาชนจีน ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย อินเดีย พม่า ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังนี้ เหรียญจักรพรรดิมาลา เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นประถมาภรณ์ช้างเผือก ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ชั้นติตาภรณ์ช้างเผือก ชั้นจตุรถาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นประถมาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย ผลงานดีเด่น ปีพุทธศักราช 2538 ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ครุฑทองคำ ปีพุทธศักราช 2540 สำนักงานศึกษาธิการอำเภอดีเด่น ขนาดเล็ก ระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2541 สำนักงานศึกษาธิการอำเภอดีเด่น ระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2541 รางวัลพระราชทาน เสาเสมาธรรมจักร ผู้ทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สาขาส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ปีพุทธศักราช 2542 รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ปีพุทธศักราช 2548 รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหาร ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับเหรียญลูกเสือสดุดีขั้นหนึ่ง ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดี ระดับภูมิภาค และผลงานวิจัยชมเชย ระดับประเทศ สำนักเลขาธิการคุรุสภา ปีพุทธศักราช 2555 และปีพุทธศักราช 2558 ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สนับสนุน ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับรางวัลเสมาปปสดีเด่น ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับรางวัล MOE Awards ปีการศึกษา 2558 ผลงานระดับดีเด่น ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคลากรดีเด่น คนดีศักดิ์ศรีแห่งสป.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผลงานริเริ่มสร้างสรรค์ จัดตั้งมูลนิธิเพื่อการศึกษาโรงเรียนปทุมวรราชวิทยา ประสานการจัดตั้งโรงเรียนปทุมวรราชวิทยา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการสุวรรณภูมิ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา ประสานจัดหาที่ดินเพื่อก่อสร้างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 7 จำนวน 4 ไร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 จำนวน 5 ไร่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี จำนวน 5 ไร่ และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 10 ไร่ ณ ดงหนองข่า สาธารณประโยชน์ บ้านนางิ้ว ตำบลกระโสบ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ท่านวีรพงศ์ เดชบุญ ท่านสร้างสรรค์ ท่านผูกพัน สืบสานการศึกษา ท่านอุทิศตนเพื่องานเนิ่นนานมา ท่านคือผู้ทรงคุณค่าศึกษาธิการ ท่านผู้นำชาญฉลาดศาสตร์และศิลป์ ทั่วทุกถิ่นท่านดูแลบริหาร ท่านปกครองด้วยหลักธรรมาภิบาล นักบริหารท่านวีรพงศ์ เดชบุญ ขอขอบคุณที่ท่านให้ไมตรีจิต ขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่เกื้อหนุน ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ที่เจือจุน ขอขอบคุณ ขอบคุณด้วยดวงใจ ในโอกาสจวนจะครบวาระ ที่ท่านจะครบเกษียณเวียนสมัย ท่านดูแลการศึกษาอุบลด้วยห่วงใย ท่านอยู่ในดวงใจเรานิรันดร์ ขอพรพระรัตนตรัยช่วยนำหนุน ท่านวีรพงศ์ เดชบุญมีสุขสันต์ สุขภาพพลานามัยทุกวี่วัน น้อมจำนันท่านสุขทุกทิวา